สวัสดีครับ ก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เป็นองค์ที่2นะครับ องค์แรกเป็น แหวนหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะครับ วันนี้เหรียญที่2เป็น พระของขวัญวัดปากน้ำนะครับรุ่นซื้อที่ดินถวายวัดปีพ.ศ. 2534 พร้อมกล่องเดิมนะครับ นี่ นะครับ โอ้ปีพ.ศ.ผมเกิดพอดีเลยเนี่ย30 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ เหรียญนี้นะครับจะให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับคร่าวๆนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ โอ้ยช่างจ้าซะเหลือเกินนะฮะ ก็ สภาพนะครับ ก็เก่าจริงแต่ก็ตามปีตามพ.ศ.นะครับ นี่ไงเป็น ตัวตัดสมัยก่อนเนาะตัวตัดสมัยเก่านะครับเห็นไหม ตัด ครึ่ง จะตัดครึ่งแล้วก็ฉีกไปตัดครึ่งแล้วก็ฉีกไปนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ ตอนนี้ส่องให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นเช่นไรพิมพ์เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เนาะโอเคเดี๋ยวให้ผู้ช่วยผมทำการ อธิบายให้ฟังนะครับ
เหรียญของขวัญวัดปากน้ำ ปี 2534 เป็นที่รู้จักกันในชื่อ พระของขวัญรุ่นซื้อที่ดินถวาย วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง สร้างขึ้นเพื่อแจกเป็นสมนาคุณ แก่ผู้ที่บริจาคทรัพย์สมทบทุน สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดปากน้ำ ลักษณะและเนื้อหามวลสาร มีหลายรูปแบบและหลายเนื้อ เช่น เนื้อทองแดง เนื้อเงิน เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้อกะไหล่ เงินหน้าทอง และเนื้อทองคำ มีหลายพิมพ์ เช่น พิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ และพิมพ์มหาปฐพีสำหรับเนื้อเงิน พุทธคุณ เป็นพระของขวัญที่จัดสร้างตามแนวทางของหลวงพ่อสด พระมงคลเทพมุนี อดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาในเรื่องพุทธานุภาพและวิชาธรรมกาย พระของขวัญรุ่นนี้เป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของผู้ศรัทธา เนื่องจากมีวัตถุประสงค์ที่ดี และมีพิธีการสร้างที่ถูกต้องตามแบบแผนของวัดปากน้ำครับ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นย่อยไหนเป็นพิเศษ แจ้งได้เลยนะครับ
โอเค อันนี้เนาะ ก็ ไม่รู้ว่าจะให้ดูจุดไหนได้บ้างว่าเวลาเราซื้อเนาะ ผมจะให้ดูด้านข้างแล้วกัน เดี๋ยวผมจะหาตัวตัดให้นะครับ มันจะไม่เหมือนแน่นอน อันนี้ด้านข้างฝั่งขวา ขององค์ฝั่งขวาของเรานะครับ ฝั่งซ้ายขององค์พระนะครับ ตัวตัด ด้านล่างจะเป็นรอยฉีก เป็นรอยขีดใหญ่ ไม่ใช่รอยฉีก รอยขีดใหญ่นะครับ1รอย รอยขีดใหญ่ที่เห็นชัดก็คือ1รอย2รอย3รอย4รอย5รอย ขีดรอยที่4 4 3หรือ4มีขีดแยกๆนะครับ แต่ว่าเป็นตัวตัดชัด แล้วก็อันใหญ่สุดนะครับนั่นขีดใหญ่เลยนะครับ นี้จำไว้เนาะ อันนี้เนี่ยที่เคยเปิดขายไป 2,500 นะครับ เคยเปิดไป 2,500 ก็ออกไปแล้วนะครับ ออกไป อันนี้มีอีก1เหรียญนะครับ ก็หลวงพ่อสดก็รู้กันดีนะครับใน เนื้อของ วัดปากน้ำรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งหาไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้แต่หาได้ก็คือสภาพไม่ 100% แล้วก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากพระ เป็นผงยุ่ยๆหมดแล้วนะครับ ก็ มวลสารพุทธคุณดี ก็ รุ่นหนึ่ง ที่เขาเรียกรุ่น1 2 3รุ่น1รุ่น2รุ่น3เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวกันนะ ที่รู้นะที่ศึกษาเพราะว่ารุ่นแรก เป็นพระผงออกมาเลยจากนั้น สึกก่อนแล้วก็ผุ รุ่นที่2ก็เอาจากไอ้ที่เหลือเนี่ย ไป เคลือบ นะเอาไปเคลือบ ทำให้มันแข็งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ปัจจุบันเนี้ย รุ่นที่4ที่เขาเล่นหากันก็มีมูลค่าหลักพันไปหมื่นเหมือนกันหลักพันเหมือนกันนะส่วนรุ่นที่1ก็ประมาณ 40,000 50,000 60,000 70,000 ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเรื่องประสบการณ์ของพระของขวัญวัดปากน้ำเนาะ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยผมอธิบายให้ฟังอีกแล้วกันเนาะ
เรื่องประสบการณ์ของผู้บูชา พระของขวัญรุ่นซื้อที่ดิน ถวายวัดปากน้ำ ปี 2534 รวมถึงพระของขวัญรุ่นอื่น ๆ ของวัดปากน้ำ มักมีการเล่าขานถึงพุทธคุณที่ครอบคลุมหลายด้านตามความศรัทธาครับ โดยทั่วไปประสบการณ์ที่กล่าวถึงบ่อยครั้งสำหรับวัตถุมงคลของวัดปากน้ำจะเน้นไปที่พุทธคุณหลักๆ ดังนี้ ประสบการณ์ด้านพุทธคุณที่เล่าขาน แคล้วคลาดปลอดภัย มีการเล่าเรื่องราวที่ผู้บูชาอดพ้นจากอุบัติเหตุร้ายแรง หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมตตามหานิยม เชื่อว่าช่วยเสริมเสน่ห์เมตตา ทำให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดู ได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลในการติดต่อเจรจา โชคลาภค้าขายรุ่งเรือง เนื่องจากพระรุ่นนี้สร้างด้วยวัตถุประสงค์ในการทำบุญใหญ่ ซื้อที่ดินถวาย จึงเชื่อว่าอานิสงส์บุญจะช่วยส่งผลให้ผู้บูชามีโชคลาภ การทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หัวใจสำคัญของการบูชา นอกจากพุทธคุณในวัตถุมงคลแล้ว หัวใจสำคัญที่ลูกศิษย์วัดปากน้ำมักกล่าวถึงในการรับประสบการณ์ที่ดีคือ 1. การระลึกถึงคุณของหลวงพ่อสด การระลึกถึงพระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อสด ผู้เป็นต้นวิชาธรรมกาย และอธิษฐานขอพรจากท่าน 2. การปฏิบัติภาวนา การฝึกปฏิบัติ สัมมาอรหัง หรือการเจริญสมาธิภาวนาตามหลักวิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นแนวทางที่วัดปากน้ำเน้นย้ำ เพื่อให้เกิดพุทธานุภาพภายในตนเอง วัตถุมงคลรุ่นปี 2534 นี้ เป็นที่นิยมและมีชื่อเสียงเรื่องประสบการณ์ไม่แพ้ พระผงของขวัญรุ่นเก่าๆของวัดปากน้ำครับ หากท่านสนใจอยากให้ผมค้นหาเรื่องเล่าประสบการณ์จากแหล่งข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากทราบวิธีบูชาที่ถูกต้องตามหลักของวัดปากน้ำ สามารถแจ้งได้เลยนะครับ
ก็ตามนี้นะครับ ให้ผู้ช่วยดูให้แล้วนะครับ เหรียญก็จะหนาหน่อยนะ ประมาณ 4 มิล 5 มิลได้นะ โอ้ยเกินอีกอ่ะเกิน 5 มิลอีกนะครับ เป็นเซนนะ ก็ เอาไว้ดูแล้วก็ศึกษาเนาะ ส่วนใครสนใจก็ติดต่อได้เนาะ แบ่งปันให้นะครับ ขอบคุณครับ